สวัสดีค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่อง และในปัจจุบันเมื่อบริบทของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ประเทศไทยย่อมจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อรักษาขีดความสามารถในการแข่งขัน และการเป็นแหล่งรองรับการลงทุนที่สำคัญของภูมิภาค บี โอ ไอ จึงมีความมุ่งมั่นที่จะใช้มาตรการส่งเสริมการลงทุน ช่วยขับเคลื่อนการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมและบริการที่ใช้เทคโนโลยี หรือสร้างมูลค่าเพิ่มสูง การลงทุนตามแนวทาง บี ซี จี รวมไปถึงการสนับสนุนการนำระบบออโตเมชันหรือเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในกิจการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และการใช้พลังงานทดแทนและการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันก็ยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากผ่านมาตรการส่งเสริมการลงทุน นอกจากนี้สำนักงานยังได้พัฒนาระบบการให้บริการมาอย่างต่อเนื่อง โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ และเราตั้งเป้าที่จะทำให้บริการหลักทั้งหมดเป็น e-service สุดท้ายนี้ บี โอ ไอ ขอยืนยันความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุน และช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้พัฒนาไปอย่างยั่งยืน และสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ขอบคุณค่ะ